ความรักในคุกมันเป็นไปได้จริงหรือ ซีรีส์ CLAIREBELL จะพาคุณดำดิ่งสู่โลก หลังกำแพงที่ซึ่งความหวังความสิ้นหวังและความรักที่ไม่น่าเป็นไปได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เตรียมพบกับเรื่องราวที่เข้มข้นเร้าใจและอาจทำให้คุณตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับความรักเลยทีเดียว เรื่องย่อ CLAIREBELL คลั่งรักนักโทษ ช่อง ONE31 เล่าเรื่องราวของชีวิตที่พลิกผันเมื่อเบล รับบทโดยแป้งจี่ ปภาวรินท์หญิงสาวที่ต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายถูกจับกุม ในคดียาเสพติดที่เธอไม่ได้ก่อและถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย และความสิ้นหวังเส้นทางเดียวที่เธอต้องการคือการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และกลับสู่อิสรภาพให้ได้ แต่ชีวิตในคุกไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเบลต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มอิทธิพลในเรือนจำนำโดยดีดี้ รับบทโดยแองจี้พันธิราหนึ่งในสามพี่น้องสุดแสบจากแก๊ง 3D ที่ควบคุมทุกอย่างภายในคุกเบลตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตต้องหลบหนีและเอาตัวรอดจากการถูกกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่อง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดเบลได้พบกับแคลร์ รับบทโดยเมเบิ้ล สิริวลี นักโทษหญิงลึกลับผู้มีอดีตอันน่าสะพรึงกลัวจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แคลร์มีฉายาว่าไอ้หมาบ้า เพราะความบ้าคลั่งและกัดไม่ปล่อยของเธอแต่เบลกลับสังเกตเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่แข็งกระด้างนั้น เบลพบว่าแคลร์เป็นคนที่โดดเดี่ยว และไม่สุงสิงกับใครแต่เมื่อเบลตกอยู่ในอันตรายแคลร์กลับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหลายครั้งหลายคราเบลได้เห็นมุมที่อ่อนโยน และน่ารักของแคลร์ที่คนอื่น ไม่เคยได้สัมผัสทั้งสองค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ จนเกิดเป็นความรักที่งอกงามขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มืดมิดและสิ้นหวัง แต่เส้นทางความรักของทั้งคู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เบลยังคงต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และกลับคืนสู่อิสรภาพในขณะที่แคลร์เอง ก็ต้องเผชิญหน้ากับความลับในอดีตที่ตามกลับมาหลอกหลอนเธออย่างไม่จบสิ้นความลับที่อาจทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอสร้างมา บทสรุปของเรื่องราวความรักและความสิ้นหวังนี้จะเป็นอย่างไร มรสุมชีวิตของแคลร์และเบลจะลงเอยเช่นไร พวกเธอจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมด และพบกับความสุขที่แท้จริงได้หรือไม่ นี่คือคำถามที่ผู้ชมต้องติดตามหาคำตอบไปพร้อมๆ กันในซีรีส์ CLAIREBELL คลั่งรักนักโทษ อย่าพลาดชม ทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทางช่อง ONE31 เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ผลิตโดย มันมีเดียโปรดักชั่น ควบคุมการผลิตโดย ใหม่ดาวิกาโฮเน่ และเต๋อฉันทวิทย์ธนเสวี นักแสดงนำ เมเบิ้ล สิริวลี สิริวิบูลย์รับบทแคลร์ แป้งจี่ ปภาวรินท์สวัสดิเวชรับบทเบล แองจี้พันธิราอูรัน รับบทดีดี บาเบลจิรกิจการจนวราปรรับบทพอดอัตตาณชาวงศ์ประเสริฐรับบทเนตตี้ แต่ตรงนี้แหละที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง คุณคิดว่าความรักสามารถเบ่งบานได้ในทุกสถานการณ์จริงหรือ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายจะบั่นทอนความรักให้จางหายไปในที่สุด และที่สำคัญกว่านั้น คุณเชื่อในความรักที่เกิดขึ้นระหว่างนักโทษด้วยกันหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณกันได้เลย